เราเกิดมาพบชาติหนึ่ง ก็ไม่ได้นำอะไรติดตัวมาเลย มีแต่บุญและบาป ที่ติดตัวมา ปรุงแต่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติให้แตกต่างกัน เพราะเป็นผลที่สืบเนื่องมาจากการกระทำในอดีต และเมื่อถึงคราวจะหลับตาลาโลกนี้ไป เราก็ไม่สามารถ นำเอาสิ่งอะไรติดตัวไปได้เช่นกัน จะมีก็เพียงแต่ บุญและบาป ที่เราได้ทำเอาไว้ ในขณะที่ดำรงชีวิตอยู่เท่านั้น ผลของบาปมีความทุกข์ทรมานเป็นผล ส่วนผลของการสั่งสมบุญ ก็มีความสุขเป็นกำไรชีวิต สิ่งอะไรก็ตาม ที่เราเคยทำเอาไว้ในอดีต จะส่งผลเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว เพราะวิบากแห่งกรรม เป็นเรื่องอจินไตย นึกคิดด้นเดาไม่ได้ ว่าจะส่งผลเมื่อไหร่ เมื่อบุญหรือบาปตามมาทัน ก็จะให้ผลทันที เพราะฉะนั้น อย่าได้ปล่อยตัว ปล่อยใจไปทำสิ่งที่เป็นอกุศล ควรประกอบกุศลกรรมเอาไว้ให้มากๆ ชีวิตเราก็จะได้ประสบความสุข ความปลอดภัยไปทุกภพทุกชาติ มีวาระพระบาลีที่กล่าวไว้ ในเหรัญญกานิเถระคาถาว่า วันและคืน ย่อมล่วงไปล่วงไป ชีวิต ย่อมดับไป อายุของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมสิ้นไป เหมือนน้ำในแม่น้ำน้อยฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย คนพาล ทำบาปกรรมอยู่ ย่อมไม่รู้สึกตัว ภายหลัง เขาย่อมได้รับ ทุกข์อันเผ็ดร้อน เพราะบาปกรรมนั้นน่ะมีวิบากเลวทราม ผลของบาปน่ะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากทีเดียวนะจ๊ะ บางอย่าง เราก็รู้ได้ในปัจจุบัน บางอย่างก็จะส่งผล ก็ต่อเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว จะรู้เห็นในปัจจุบันก็ต้องอาศัย ธรรมจักขุของพระธรรมกาย ตรวจตราดู ว่าทำกรรมอย่างนี้แล้ว จะส่งผลเป็นวิบากอันทุกข์ทรมานอย่างไรบ้าง เพราะความไม่รู้ซึ่งเป็นรากเหง้าของอาสวะกิเลสนี่แหละ ทำให้มนุษย์ หลงไปทำบาปอกุศล บาปกรรมบางอย่าง แม้ทำไปแล้ว ก็ไม่เห็นโทษที่เกิดขึ้นชัดเจน จึงทำบาปนั้น เป็นปกติ เพราะคิดไปว่า ผลของบุญและบาป คงไม่มีจริง เพราะไม่เห็นผล แต่เมื่อไรที่บาปตามมาทัน เมื่อนั้นก็จะมาเสียใจว่า ทำไปเพราะไม่รู้ หรือแม้จะหลบเลี่ยงไม่ยอมรับ ผลกรรมที่มันเกิดขึ้น ก็เลี่ยงไม่ได้เสียแล้ว มีแต่ต้องก้มหน้าก้มตา ชดใช้กรรมมาเรื่อยไป เหมือนมีเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล มีภิกษุประมาณสิบสองรูป ท่านได้เดินทางไปหาสถานที่จำพรรษา เห็นราวป่าอันน่ารื่นรมย์ ทั้งเส้นทางการบิณฑบาต ก็ไม่ใกล้ ไม่ไกลเกินไปนัก คืนนั้นจึงพักอาศัยอยู่ในราวป่า รุ่งขึ้นก็เที่ยวบิณฑบาตในหมู่บ้าน หมู่บ้านช่างหูกสิบเอ็ดคน ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น เห็นคณะพระภิกษุสงฆ์ เดินทางมาบิณฑบาต ก็เกิดความสมนัตคิดว่า จะได้ทำบุญใหญ่กับเนื้อนาบุญ จึงรีบนิมนต์ท่านไปที่บ้าน แล้วก็ช่วยกันอุปถาก บำรุงด้วยอาหารอันประณีต เมื่อพระฉันเสร็จแล้ว ช่างหูก็ได้เรียนถาม ถึงวัตถุประสงค์ในการจาริก ผ่านหมู่บ้านแห่งนี้ ว่าจะเดินทางต่อไปที่ไหน ครั้นทราบว่า พระท่านกำลังหาสถานที่อยู่จำพรรษา พวกช่างหูก จึงถือโอกาสอาราธนาท่าน อยู่จำพรรษาที่หมู่บ้านนั้น จะได้เป็นเนื้อนาบุญให้กับชาวบ้าน จากนั้นก็ช่วยกันสร้างกระท่อมในราวป่าแห่งนั้น แล้วก็มอบถวายสงฆ์ ให้ท่านได้บำเพ็ญสมณธรรมอย่าง สะดวกสบายตลอดไตรมาส หัวหน้าช่างได้เป็นผู้อุปถากภิกษุสองรูป ได้ถวายภัตตาหารด้วยความเคารพเลื่อมใส นอกนั้นก็ได้แบ่งกัน ทำหน้าที่อุปถากพระสงฆ์คนละรูป แต่เนื่องจากว่า ภรรยาของนายช่างหูก เป็นคนไม่มีศรัทธา เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความตระหนี่ สามีพยายามพูดยกใจให้ภรรยาเห็นว่า พระสงฆ์ก็คือเนื้อนาบุญอันเลิศ เป็นต้นบุญให้ไปสู่สวรรค์ แต่ภรรยาก็ไม่เชื่ออยู่ดี สามีจึงนำน้องสาวของภรรยา มาเป็นศรีภรรยาแทน แล้วมอบความเป็นใหญ่ในเรือนทั้งหมด ให้น้องสาวดูแล ฝ่ายน้องสาวเป็นผู้ที่มีศรัทธา มีความเลื่อมใส ปรนนิบัติภิกษุสงฆ์โดยความเคารพ ช่างหูกทั้งหมด ได้ถวายผ้าไตรจีวร แก่ภิกษุ ผู้อยู่จำพรรษารูปละผืน ทางด้านภรรยาของหัวหน้าช่างหูก เห็นเขาทำบุญให้ทาน ก็เกิดความไม่พอใจหนักยิ่งขึ้น ถึงก็ด่าสามีว่า ทาน คือข้าวและน้ำ ที่ท่านให้แก่สมณะสากยบุตรนั้น จงบังเกิดเป็นคูดมูด เป็นหนองและโลหิตแก่ท่านในปรโลก ผ้าจีวรจงเป็นแผ่นเหล็ก ลุกโพลงปรากฏแก่ท่านด้วยเถิด เนื่องจากนางมีความเห็นผิดเสียแล้ว แม้จะถูกสามีห้ามปรามอย่างไรก็ไม่ยอมเชื่อ สมัยต่อมา เมื่อหัวหน้าช่างหูก ทำกาละแล้ว ได้ไปบังเกิดเป็นรุกขเทวดา ถึงพร้อมด้วยอานุภาพ ในดงไฟไหม้แห่งหนึ่ง แต่ภรรยาผู้ตระหนี่ของเขา ทำกาละแล้วก็บังเกิดไปเป็นนางเปรต ในที่ไม่ไกลจากที่อยู่ของรุกขเทวดา นางเป็นเปรต เปลือยรูปร่าง น่าเกลียดน่าชัง ถูกความหิวกระหายครอบงำแล้ว เที่ยวเดินร้องขอความช่วยเหลือ จากรุกขเทวดาอยู่ เป็นประจำทุกวันว่า ข้าแต่นาย ฉันไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์สวมใส่ ถูกความหิวกระหาย เบียดเบียนเหลือเกิน ขอท่านจงให้ผ้า ข้าว และน้ำแก่ฉันด้วยเถิด รุกขเทวดาเห็นดังนั้น ก็บังเกิดความสงสาร เพราะจำได้ว่า นางเปรตตนนี้น่ะ เคยเป็นภรรยาของตนมาก่อน แต่มาบัดนี้ วิบากกรรมให้ผล ทำให้ต้องได้รับความทุกข์ทรมานในเปรตวิสัย ว่าแล้วก็น้อมข้าวและน้ำอันเป็นทิพย์เข้าไปให้นางเปรต เป็นเรื่องที่น่าแปลกทีเดียวนะจ๊ะ ว่าอาหารทิพย์นั้นได้กลายเป็นคูดและมูด หนองและโลหิต ผ้าที่เทวดามอบให้นางไป พอนางนุ่งห่มเท่านั้นแหละ ผ้านั้นก็กลายไปเป็นแผ่นเหล็ก ลุกโพลง ท่วมตัวนาง ทำให้นางได้รับความทรมานแสนสาหัสหนักยิ่งขึ้นไปอีก ต้องรีบเปลื้องผ้า ร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนา รุกขเทวดาไม่รู้จะช่วยเหลือนางอย่างไร ได้แต่บอกให้นางอดทนต่อไป สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่ง ตั้งใจจะเดินทางไปเฝ้าพระบรมศาสดา เมื่อเดินทางไปถึงกลางป่า พร้อมกับหมู่เกวียน ในระหว่างทาง ท่านอยากจะพักกลางวัน จึงหลบไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตามลำพัง แต่เนื่องจากเหน็ดเหนื่อย จากการเดินทางมาตลอดทั้งวัน จึงหลับไปหลายชั่วโมง หมู่เกวียนครั้นพักแล้ว ยังไม่ทันจะสังเกตเห็นภิกษุ ก็เดินทางต่อไป ภิกษุรูปนั้นเมื่อตื่นขึ้น เทวดาก็เข้ามาหาท่าน ได้ทำการปฏิสันถาน นิมนต์ให้เข้าไปในวิมาน ถวายยาทาเท้า และน้ำดื่มด้วยความเคารพ บังเอิญว่าขณะนั้น นางเปรตมาอ้อนวอนเทวดาว่า ขอท่าน จงให้ข้าวน้ำ และเครื่องนุ่งห่มแก่ฉันด้วยเถิด เทวดาก็ได้ให้สิ่งที่นางขอ ของเหล่านั้นก็กลายเป็นคูดมูด หนองเลือด และแผ่นเหล็กลุกโชนขึ้นมาทันที ภิกษุรูปนั้นได้เห็นเหตุการณ์เช่นนั้น ก็เกิดความสลดใจ สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่านางเปรตนี้น่ะ ได้ทำกรรมอะไรไว้ จึงต้องมาเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนอย่างนี้น่ะ เทพบุตรก็เรียนให้ท่านทราบว่า ท่านผู้เจริญ เมื่อก่อนหญิงเปรตนี้น่ะเคยเป็นภรรยาของข้าพเจ้า แต่นางไม่ได้ให้ทาน มีความตระหนี่ นางได้ด่าและบริพาทข้าพเจ้า ผู้กำลังให้ทานแก่ภิกษุสงฆ์ เพราะกรรมนั้น ทำให้นางนำมาเกิดเป็นเปรต กินได้คูดและมูด ทนทุกข์ทรมาน ข้าพเจ้าอยากช่วย แต่ก็ช่วยไม่ได้ ขอพระคุณเจ้าน่ะเข้าไปโปรด แนะนำวิธีที่จะทำให้นางพ้นจากเปรตวิสัยนี้ด้วยเถิด ภิกษุรูปนั้นก็แนะนำว่า ถ้าท่านถวายทานแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า และแก่พระอริยสงฆ์ หรือแก่ภิกษุรูปเดียวก็ได้ แล้วอุทิศส่วนกุศลให้เปรตตนนี้ เมื่อเปรตนี้ได้อนุโมทนาทาน นางก็จะพ้นจากความทุกข์ในเปตโลกไปได้ เทพบุตรได้ฟังดังนั้น จึงได้ถวายข้าวและน้ำ อันประณีตแก่ภิกษุรูปนั้น แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เปรต อดีตภรรยาของตัวเอง ทันใดนั้นเอง นางเปรตก็มีใจอิ่มเอิบ มีอินทรีย์ผ่องใส ได้เป็นผู้สมบูรณ์ไปด้วยอาหารอันเป็นทิพย์ พอเทวดาถวายผ้าทิพย์ และอุทิศทักษิณาแก่เปรต นางก็ได้นุ่งผ้าทิพย์ ประดับเครื่องประดับอันเป็นทิพย์ พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่ง ที่น่าปรารถนาทุกอย่าง มีสรีระประดุจเทพอัปสร พ้นจากความทุกข์ยากในอัตภาพของเปรตทันที นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงในสมัยพุทธกาลนะจ๊ะ จากเรื่องนี้น่ะเราก็จะเห็นได้ว่า บาปอกุศลทั้งหลาย อย่าได้ไปทำน่ะเป็นดีที่สุด เพราะผลของบาปนั้น จะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำไปสู่อบายภูมิ เราได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้วนะ อย่าประมาทกันนะจ๊ะ ให้รีบสั่งสมแต่คุณงามความดี ทำแต่บุญล้วนๆอย่าไปทำบาป อกุศลอะไรนะแม้เคยทำเอาไว้ ในอดีต จะได้ตามไม่ทัน หากไปไปทำบาปเพิ่มขึ้น ก็เหมือนเกลือเพียงหยิบมือในสระใหญ่ แม้จะมีเกลือผสมอยู่บ้าง ก็ถูกเจือจาง ไม่สามารถทำให้น้ำน่ะเค็มขึ้นมาได้ เมื่อเรารู้เข้าใจแล้วว่า ชีวิตเราน่ะมีคุณค่าอย่างไร เราก็ควรทุ่มเทชีวิตจิตใจสั่งสมบุญกันอย่างเดียว อย่าให้การทำมาหากิน มาเป็นอุปสรรค ในการสร้างบารมี มาเป็นข้อแม้ ข้ออ้าง ที่จะทำให้เราประมาท ให้ขยัน นั่งธรรมะ แล้วเราก็จะสมปรารถนา ได้เข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพรให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุขและความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นผู้มั่นคงในการทำความดี มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์